ทำอะไรคะลูก ว้าวติดหอดอยู่จมูก <laughs>
Jeg lager katt.
ลูกปั้น
Se på katten.
Kan du se nå?
Du katt?
<laughs> มันปั่นอะไรนะลูก คัดแมวเหรอ
Ja.
โอ้แมว
Den her går ut. Er dette live?
ไหน
Ok.
โอ้ยสวยจังเลยโซฟีน
Tror du jeg trenger mer på den?
Kanskje.
Oi, nesa ramla. Han får ingen nese, han kan ikke puste.
<laughs> มึงดินน้ำมันติดอยู่จมูกกันเลย
Å nei! Ta opp nesa. Sånn. Nese. Nå får du en nese, og den må ikke gå av din nesehår. Jeg skal smoothe han. Trenger mer på denne hånda.
มันเหมือนดินเหนียวบ้านเฮาบ่พี่น้อง ก็คิดว่ามันสิคือดินเหนียวบ้านเฮาเด้ เพราะว่าใส่ฮอดน้ำแหม สมัยตะกี้ก็ มาม่าก็ปั้นขี้ดินเหนียวอยู่โรงเรียนแล้วจกมาปั้นอยากได้ตุ๊กตาอยากได้รถก็ปั้นเอา ตอนนี้เขาก็เป็นแบบซื้อเอาเนาะพี่น้อง สมัยตะกี้ก็สระโรงเรียนนั่นแหล้วไปจกเอา โอ้ยหลังเลิกเรียนไปจกเอาอยู่สระโรงเรียนพี่น้องขี้ดินเหนียวมาปั้น ตุ๊กตา
Alle sammen kan gjøre dette når de er hjemme. Det er veldig gøy.
ค่ะ <laughs> หนู หนู ติดอยู่จมูกเลย <laughs> ต้องหาแนวมาปูปูทั้งพื้นปูทั้งตัวด้วยพี่น้อง เลอะ ทำความสะอาดบ่หวาดบ่ไหวดอกมีลูกน้อยพี่น้อง กับยามหมู่ลูกมาเนี่ยอู้ยแห่งคัก
Jeg skal male den etterpå.
เพิ่นก็สิปั้นปั้นแล้วให้มันแห้งแห้งแล้วแล้วเพิ่นก็สิเอาสีมาทา ทาสี ถ้าเก็บบ้านนี่บ่พอ 5 นาทีดอก ซะออกมาอีก ถ้ายามหมู่เพิ่นมานี่แฮ่งคักพุ้น เทิงข้างล่างเทิงข้างบน ซะ
Trenger masse vann og gjøre den fin.
โอเค สวยจังเลย Så fin.
Inni hans sin øyneballe.
คนทำก็สวย <laughs> Du også er så fin.
Pappa, kan jeg male nå?
Vent til han er tørka litt, livet.
Ok.
รอให้แห้งก่อนลูก เขาถามว่า ไอ้
Oh, jeg må lage
ทาสีตอนนี้ได้บ่ว่าซั่น พ่อเพิ่นเลยบอกว่ารอให้มันแห้งก่อนว่าซั่นว่า
En sløyfe.
รอให้แห้งก่อน ซี้ล่ะ ถ้าบ่มีหมู่มาเล่นนำ หรือว่าบ่ได้ไปเล่นกับหมู่ก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้าบ่วาดรูปก็นี่แหละ อยู่จั่งซี้แหละ <laughs> ปากก็แตก ลมแฮง เพิ่นออกไปเล่นข้างนอกกับหมู่ แดดดีดีพี่น้อง ข้างนอกมื้อนี้ เบิ่งหน้าต่างออกไปก็แดดดีดี โซฟาแดงน่ะหม่องนอนประจำไก่เด้อพี่น้อง นอนเบิ่งทีวี กินข้าวแล้วก็ไปนอน
Jeg lager marihøne.
Kan du også nå, mamma se?
Den er veldig klissete.
เออ มีโบนำ
Der er det en dyr.
คิตตี้เหรอลูก คิตตี้เหรอ แมวคิตตี้เหรอ อันนั้นโบคิตตี้เหรอ อ๋อ เพิ่นเฮ็ดปั้นแมวคิตตี้ เอามาให้เบิ่งพี่น้อง <laughs> จั่งซั้นคลิปนี้ก็แค่
Marihøne, det er sånn rød ting.
โอเค จั่งซั้นคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะจ้า อันเห็นเพิ่นปั้นแล้วแล้ว บัดนี้ อันแม่ไก่คากินข้าวอยู่ ย่างมาเห็นเพิ่นปั้นนั่นใกล้สิแล้วแล้ว ก็เลยเพิ่งได้ถ่ายจ้ะพี่น้อง ซั้นคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจ
Han sin hode ramla.
<laughs> ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายจ้า